สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าเด้อบ่สุขุทุกคนพี่น้องก็กินข้าวเช้านำกันเด้อ
โอ้ผักเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย
กระท่อม กระท่อมหน้าบ้านเฮากัน กำลังมัดไผ่ <laughs> มันล้นถาดพี่น้องเอ้ย
ผักต้องทำให้มันเรียบร้อย
เมนูเฮาก็มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ยทอดหมูทอดปลาแห้งปลาทู
อ่า อู้ หลายเติบ
ปลาร้าสับปลาร้าบองพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ตามด้วย แมงจุดจีค่ะ หมุดจอมาในนี้ค่ะแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
อืม ได้แต่พัด
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อู้เห็นพาเฮากะ
อืม
อืมอืมใส่อย่าง
อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เอา
นี้
เออ
มันจะได้สะดวก
น้องเทน
น้องโบ๊ทได้ทูคลาซิมบ้าน
สบายดีพี่น้องเบิร์ทุกคนทุกคนเด้อกินข้าวกันเด้อ
อืมอืม
เออ
เออกินยำยังแน่
อืมเก่งเก่งเก่ง
หมูทอดครับผม
กินแต่เนื้อทอดปลาทอด
หมูทอด
อืมปลาทอด
กับปลาทอด
อืมกับน้ำพริก
แตงกวา
อืม
น้ำพริก
โอ้เก่งเก่ง
กับผัก
โอ้
โอ้หลายอย่างพี่น้องเอ้ย
โอ้หลายอย่าง
เจ๊แป๊วหมดจอมาได้นี่เด้อ
อืมอืม
สวัสดีแม่บอลปนกลุ่มนี้มาเนื้อหกบายบัดมาเนื้อกินข้าวครับผม
สวัสดีแม่เออบางโพนแน่เออบายเนอะพรึกบายพรึกกับใบบุญโมงนะ
ทานข้าวครับ นั่นแหละมันเลย
เบ้ยมาลวกจะร้อนนะแม่เออ
ข้าวด้วย
นั่งดี
บางโพน มือหนึ่งจะง่ายนะโม
โอ้ โอ้เจนล่อก่อนแล้วนะพี่เต้นเอาก่อนแล้วเด้อ
เออ ขอโทษนะคะกินใช้มือค่ะ
อืมอนุญาตนะครับ ของแห้งๆมันต้องใช้มืออย่างนี้แหละ
ๆสบายดีพี่น้องมาเด้อข้าวเช้าข้าวง่ายคือเมด้าหวานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม ต้องใช้มือเลยค่ะถึงจะแซ่บ
มาด้วย
เอาหรือยังเนี่ยเอาช้อนหรือยังน้องเทน
มาแล้ว
โอ้ยมันจะปละปีช้อนนะ
ไม่เห็น
มันเห็นบุกไปทูเต้คลาดแน่
ไม่เห็นหรอกเห็นแต่มืด
นี่เอานี้ก็ได้
หุบเนาะ
อ่ะ
ไอ้ทูดานนอนนะกี่อ้อย
เนี่ยนิ่มๆ
ยำยำเจ๊
แม่นะ
เนื้อนิ่มๆ
ก็จรวดลวกเถอะ
แม่ แม่จ๋ามันมืด
โอ้ยอะไรครับ
อันน่ากานายิ่งกิน
อ่า
อะไร มันมืด
เมื่อวานก็จิ้มดิบหมดไปกิ่งหนึ่ง
แม่
เอา
อภิการ
หมด
อะไร
อนุญาตเรียบร้อยเลยได้ใช้มือครับ
อืม
น้ำนั่งมาข้างนอก
ครับ
ใช้มือเลยแซ่บ
เออครับ อยู่สกมุลุจะนั่งสีใดมันน่ะ
อืม
เจ้าเอ็มเตราเนี่ยเนาะ
ใต้ออกจากนั้น
อืมเจ้าเอ็มเตราเนี่ย มันไม่เข้ากันพี่น้อง อืม
เดี๋ยวเอาเสียบ ม้วนพักให้เบิ่ง
อืม
น้องน้ำนั่งดีๆน้องน้ำมันสะเทือนนั่นแหละมาถึงมันถึงได้มืดน่ะนั่งแล้วนั่งก็น้องก็นั่งไปเลย
ต้องจะกินน้ำ อืม
ใช้มือเลยเอา เอาบางคนเอ้ยประไดเนอะง่ายนะแน่ อืม อืม បំប្រដៃឆ្ងាញ់ទេមើលបងប្អូន
อืม
มือไหม อืม มือไหม
เนี่ยเนี่ย หนักไหมเนี่ยแตกไหม
อืม
อืม
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
อืม
อาหารรักไม่ได้ก็แม่น้องเท่นก็คือปลาเด็กเลยพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
อืม
นี่จับร้านเป็นตัวอย่างเลย
อืม
ถ้าไม่ได้ผักก็ไม่รอดหรอกค่ะ
อืม
ต้องใช้นี่เลย อืมโอ้จังไงนะเดี๋ยวบองปุ่นเอ้ย บ้านพัฒนาติ้วเจ็บอันหกบาย
ตามปลาสวรรค์ด้วยมั้ง ตามปลาเหาะพี่น้อง
นี่เด้อใบปีฟ้านี่ เซฟหลาย โยกแม่ทุ่มทุ่มมือ
งามมาหมันว่า
นิ้วนิ้วนิ้ว
โอ้คิดอืม
ไป
โอ้เก่งเก่งเก่ง เอาไปอีก
โอ้ยายยังไม่ได้ขึ้นเลยไปขึ้นจะ
อืม
หมดแล้ว
เอาน้ำ
มันกินแค่วันนี้
เอาข้าวไหมล่ะ
นี่กูเผากันเป็นเปลือยกู
ข้าวไหม
จะชิบาง
เอาข้าวไหมมา
มันจะงานเติมยังไง
เอาความมาแล้วครับ
แล้วก็
อันไหน
บอก
อืม
ย่างกินเจเลย
จะไปจะอะไรคือ กูเช้ายังสดสเนกเลยจองสโร
อ่ะ หมูครับ
อืม
นะ เนื้ออีกแค่นี้เยอะเลยครับ อืม เอาลูกเอา
อ่ะนั่งมา
ช้อนอ่ะ
พร้อมด้วยค่ะ
อ่ะ อ่ะอืมว่าค่ะ
จำนะคะ
ไป
เอามา
อืม
อืม เอาอันน้อยๆเดี๋ยวมัน เดี๋ยว เคี้ยวไม่ละเอียด อ้าว อืม เอาน้อยๆอืมอืม อืม เอาอันน้อยๆเรื่อยๆ
พักตำลึงพี่น้องเอ้ย ม่วนขอโทษ
นี่หมดละ
เอาที่ไหน
หมดละหมดละ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เยอะเยอะเจ้ากูเจ้าเลยเอาคุณจี
อืม อิ่มยังอ่ะ
ยัง
ฮะ
ตัวคำเดียว
ไปไป
โอ้ย อันลุกอยู่นี่เหรอ มันกินลวกแล้วน้อง มันตัดจอล
ได้ถอยจ้ะพี่น้องเรียบข้าว
เนาะมัน เน้นเลือดไข่กรอม อืม
อืม
ไปรึงเหรอนะไปรูมันสีมันไม่ลงอ่ะ
อืม
กระปุรมวย ปันใบ
หายไปไหนหมดเนาะ
อืม
บัตรนามา
ไม่รู้มัน ขาดฝนแล้วว่ามันดีอ่ะ
อืมขอได้พี่น้องเหรอมัดมาจานบัตรแถม
อืมเงินตำรวจฮะ
อืม
งานรวดน้ำเออบางปูนมึง บุดเงียบบุดเงียบ
แม่ดูดูหนูถ่าย ใส่สองสามคน กินข้าว ยิ้มหน่อย
เต็มนั่งอยู่ นะ
ได้แล้ว
มากินข้าวค่ะ
จะมืดไหมมองแม่ดู
อืม ตำปลาสวรรค์พี่น้องเหรอบัวปลาหก อือ
นางเอาเงินซื้อมาถึง
อืม
เออคือปลาคือยิง อ่ะคือยิงมักโลนะพริกปลา ยายจดมาติดเด้งนั่นน่ะ
เบิกตามเอง
เออ เนี่ยสวัสดี
โอ้ คนที่เน่า
เดี๋ยวก็สปีเนี่ย
อืม มีปัญญาตัวเองบานตีโยนตะปู เอ๊ะ
เต็มปาก
ดีแล้วก็ไปใช้เม
อืม
มันรู้จักเปิดเองมั่งทำเองมั่งใช่เขามันติดนิด
อืม
แม่เงินเป็นแสนเป็นหมื่น ยังไม่เคยเมมไม่เคยเอาสักบาทแหมยังไม่รู้อะไรแม่ยังพูดเลยว่าเออเดี๋ยวเราก่อนเผื่อมันผิดไอ
นั่นมา
เอ ที เอ็ม กดผิดไอ เอ ที เอ็ม
แล้วจะเดินเดิน
ใช่ไหมไงเนี่ยเนี่ย
จะเดินเดิน
มันคนเดียวแหละเป็นคนไปเบิก งานทำเองมั่ง
นี่บอกกินมาเติบ จะตัวเต๋อก็พี่เนยกินหน่อย นี่ก็คลูนคนเองแต่เส้นชั่วโมงเส้นเฟรเด้
อืม เนียงเปล่า
เนี่ยต้นพริกนู่น
อืม
อย่างนู้น
อเมริกา
นี่จะชัวกลางชัวกระพริกนู้น
อ่า
อืม
ประกาศหาย น้ำน้ำขาหมดยังคะ
นะโอเค
อาจจะหมดแล้ว
ว้ายเก่ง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  นางงามปีนี้ก็มีร้านนะเราเคยเคยคลุนเลย ชุดเวรละลายน้องแจ้งตัวเป็นอะตองเป็นประเดี๋ยวจะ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 ตัวตรบบ่
ใช่ เราจะไปทางการเหรอ
เต้ ต้องจะตัวเบิ่มคนกี้
เออจะสนำ
คนกี้จะชวนเลย
อืม
อ่ะชุดจอគេណាវិញ
เออ
តែชุด ណៃ
แม่ดูมันเป็นแบบ
មកមិន
อืม
เนี้ย
ខំប៉
ตาแก้ว
ពេលកប៉ៅ បានជិះមកសៃព្រួយទៅ ទៅចៅ
ตาแก้ว
กินกับบอเด้งกับสตางค์แกงเหรอ
แม่ดูมันเป็นแบบนี้
เอออย่าเมนเอง
តែទៅមឹងទៅអាតងពីខ្លួនទៅខ្លួនស្បើម
อืมอย่าเมนเอง
អាខទីក្លាយពីគឺគេទៅណាអាគេទៅ មឹងណា
อืม อืม
នោះហើយរត់គេក៏ នោះហើយชุดคุณยิงគេសន
มันมากลักหลัง คุย
เมื่อวานมันหยุด
เออใช่
ប៉ាប៉ាហ្វាញ់ចាស់ប្រៃទៅនេះតាមរត់ឌីតែឯង
แม่ใส่บาตร
อืมอันลูกมันงานอย่างนู้นคืองานเนาะ
តើបាន
แม่
เจ้าบ้านตะมือบายมาจำเมืองหำหมด
แม่ แม่ แม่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 
ลองลูกเนี่ยอันมันพูดอ่ะเฮ้ย
มามา
แต่ว่าบ้านลูกខ្ញុំខ្លួនផង ថ្ងៃអើយខ្ញុំទៅเดือดร้อน
อืม
โอ้ my god
อืม
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ผมครับพี่น้องให้สองจานไม่ค่อยได้เลย
อืม
ยิ่งนมกินอย่างนี้ด้วยไม่ค่อยได้หรอก
อืม เออสบานในบาปูน้ำมัดพี่จานไหน
มาแล้วพี่
ยุ่งกันเล่งเจ๊
อืม
เรื่อยๆฟันไม่ค่อยดี
อืม
อืม
เลยทำแล้ว พอเพลงจังหรือเพลงส่งมาบ้า
อ่ะ
สิบ
เออเพลงกับน้องเหรอ
งอมือไม่กันไม่กันถือหมอน
อะไรแบบนี้มี
ไอ้เน้น
แต่พอตั้งเบสสัตบาน
อืม
เออคือต้องบ้านเราจะเพลงมุน
อืม
ตามดูไหมตามนู้นเคยจับสัตว์เลยสามอนสัตว์เลยดอก
เออนู่นเริ่มเฮ้ยแต่เดี๋ยวเห็ดพึ่งมันออก
พอสัตว์ตามดอกตามดอกตามเชื้อนะตามเดยอ่ะยังสัตว์เขียว
อืม อืม นู่นเหรอ
สามอนอย่าดอกกดพง
อามอยเออ
นู่นหอย
นู่นเริ่มเฮ้ยแต่เดี๋ยวเห็ดพึ่งมันออกยากจะหมดเหมือนกัน
โอ้พี่น้องว่าแซ่บแห้ง
เวลาไม่หมดละเยอะนะ
คนให้เบิดเขาไปสองจาน
เจ้า ก็ยังไม่อิ่มเนาะ
ไม่ค่อยได้พี่น้องเลย
ก็อำนาจพระเจ้าพี่น้องเพียงสมิเด้อบางทีแล้วก็ไลค์กดแชร์อยู่ดีแม่งเบิดสักครู่สักคนร่ำรวยรวยพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี กินต่อเลยพี่น้องไปเลยเด้อ
สวัสดีค่ะ